ถ้าเป็นเพื่อนสาถ่ายแบบเนี้ย สาไม่เรียกว่าเพื่อนนะ สาเรียกว่าอสรพิษ คือถ่ายเพื่อ สิ่งที่สาจะบอกคือให้คุณดูแค่รูปนี้ ไม่ได้ไปแบบให้ไปเปรียบเทียบกับรูปของใคร
สาเองค่ะทุกคนให้ โอ๊ยหันมันก็มีกล้ามสิดูให้ค่ะให้ค่ะมีกล้ามเพราะฉันมีกล้ามแต่ถ้าเกิดว่านั้นฉันก็ไม่มีกล้ามได้ เข้าใจแล้วนะ
เราก็อยากจะให้ทุกคนรู้ว่าเฮ้ย muscle อ่ะมันมีนะ มันไม่ใช่ไม่มีแต่สิ่งที่อยากจะสื่อก็คือว่าอยากให้ทุกคนแบบ เห็นว่ามันสามารถที่จะเป็นน้องก็ได้หรือไม่ใช่น้องก็ได้แต่สิ่งที่เราอยากจะสื่อก็คือ muscle ข้างหลังอ่ะอย่าบอกว่าผู้หญิงมีไม่ได้ ต้องบอกว่าเยอะค่ะไปหลายแบบเหมือนแบบไปหลายทางเลยอะค่ะ คือบางทีเราต้องเข้าไปแล้วเราต้องบอกเขาเฮ้ยกลับมาก่อนสติสติ กลับมาก่อนมันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยบางคนก็บอกว่า เอาไปตัดต่อบ้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะบางคนก็บอกว่านี่ไง นี่ไง รูปจริงๆก็อยู่ที่นี่ <laughs> คือแบบเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น คือเป็นอะไรกันไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราไม่อยากให้ทุกคนแบบเสียงแตกแยกกันอย่างนี้เพียงเพราะว่า บางคนดูไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ได้พิจารณา ดู ไม่ได้วิเคราะห์ แต่ใช้การวิจารณ์ มันก็เลยทำให้ทุกอย่างเนี่ย มันเปลี่ยนไปหมด เราบอกว่าเราเทียบแค่ว่ารูปเราที่หันหลังถูกไหมคะกับรูปเราที่หันข้าง ที่สวยอ่ะ แล้วสาก็แค่ถามว่า คิดว่าเหมือนกันไหม สิ่งที่สาจะบอกคือให้คุณดูแค่รูปนี้ ไม่ได้ไปแบบให้ไปเปรียบเทียบกับรูปของใคร แต่ให้ดูเฉพาะสองรูปนี้เท่านั้นว่าเหมือนไหมแค่นั้นน่ะความคิดยังแตกมันเยอะไปหมดเลย ถ้าเป็นเพื่อนสาถ่ายแบบเนี้ย สาไม่เรียกว่าเพื่อนนะ สาเรียกว่าอสรพิษ <laughs> คือถ่ายเพื่อ สาแค่อยากจะถามว่าถ่ายเพื่อในเมื่อว่าเพื่อนของเราอะไม่เรียบร้อยก็ควรที่จะแอบแอบไปบอกว่าเฮ้ยมันเห็นนะมันเรียบไม่เรียบร้อยนะหรือว่าอะไรแบบนี้หรือถ้าคุณจะไม่บอก คุณก็เห็นว่ารูปไม่เรียบร้อยคุณก็ลบออกเถอะ คุณไม่จำเป็นต้องส่งต่อให้ใครเลย ไม่จำเป็นเลยคือสาไม่รู้นะว่าเขาสนิทกันมากแค่ไหน แต่เพื่อนที่สนิทกันทำแบบนี้ก็ถือว่าไม่ใช่ละ สนิทกันมากแค่ไหนเอามาส่งต่อแบบนี้ก็คือไม่ใช่ และถ้าเกิดว่ายิ่งไม่สนิท ยิ่งเสียมารยาทมากๆสาบอกเลย บางคนบอกว่าหิวแสงเหรอ เกาะกระแสเหรอ จริงๆถามว่า เราไม่ได้หิวแสงเราไม่ได้เกาะกระแสแต่เราดันมาพูดในเรื่องข่าวที่มันเป็นกระแส แต่ในความเป็นจริงของสาก็คือสาก็อยากจะเป็นคนหนึ่งที่ออกมา พูดในเรื่องของความถูกต้อง